นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ หวงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
โปร่งใส ซื่อสัตย์มุ่งมั่น พัฒนา ท้องถิ่นของเรา โปรดเลือกนายเมธา สุภวชิรานันท์เป็นนายกอบต.บ้านเลื่อม โปรดกา เบอร์2เบอร์2เบอร์2กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านเลื่อมที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเลื่อมโปรดเลือกนายเมธา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
สุภวชิรานันท์เป็นนายกอบต.บ้านเลื่อมคนใหม่ โปรดกา เบอร์2เบอร์2เบอร์2
รักแต่คุณ รักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ
โปร่งใส ซื่อสัตย์มุ่งมั่น พัฒนาท้องถิ่นของเรา นายเมธา สุภวชิรานันท์เบอร์2อดีตประธานสภาอบต.บ้านเลื่อม จบการศึกษาคณะศิลปศาสตร์บัณฑิต เอกสหวิชาการ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
ขออาสาเข้ามาช่วยพัฒนากับพี่น้องชาวตำบลบ้านเลื่อม
.com
ด้านโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ถนนในหมู่บ้าน ถนนเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านในตำบล และถนนที่ใช้ในการขนส่งพืชผลทางการเกษตร ต้องได้รับการดูแลแก้ไขอย่างเร่งด่วน ด้านระบบสาธารณูปโภค เช่น ไฟฟ้า การขยายเขตไฟฟ้าเพื่อครัวเรือน การขยายเขตไฟฟ้าเพื่อการเกษตร ด้านการประปา ต้องจัดทำระบบประปาให้ได้มาตรฐาน รักษาความสะอาดของน้ำประปาให้ได้มาตรฐาน ที่สาธารณะต้องได้รับการดูแลให้สะอาด ต้องมีการกำจัดขยะมูลฝอย และสิ่งปฏิกูลที่ถูกทิ้งทั้งในหมู่บ้านและตำบล ภารกิจป้องกันโรคและระงับโรคติดต่อ ไวรัสโควิด -19 การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การส่งเสริมการศึกษาและวัฒนธรรม ส่งเสริมพัฒนาสตรี เด็กและเยาวชน ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาสศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
อปพร
.com
กลุ่มอาชีพ บำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ต้องมีการจัดการที่เป็นระบบอย่างยั่งยืน เพื่อตำบลบ้านเลื่อมของเรา เพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวตำบลบ้านเลื่อม โปรดเลือก โปรดให้โอกาส นายเมธา สุภวชิรานันท์เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเลื่อมคนใหม่ โปรดกา เบอร์2เบอร์2เบอร์2
ยังแต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ ว นะแจ๋วเสียจนหน้าจี
โปร่งใส ซื่อสัตย์มุ่งมั่น พัฒนาท้องถิ่นของเราให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทาง พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจ เอาใจใส่ให้ความสำคัญ เลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเลื่อมคนใหม่ โปรดเลือกนายเมธา สุภวชิรานันท์โปรดกาเบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
2 เบอร์ 2 เบอร์ 2เข้าถึงพึ่งได้ใช้คล่องว่องไวใส่ใจทุกชุมชนพร้อมแก้ไขปัญหาขอโอกาสสารงานต่อก่องานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวตำบลบ้านเลื่อมโปรดเลือกโปรดให้โอกาสนายเมธาสุภวชิรานันท์เป็นนายกอบต.บ้านเลื่อมคนใหม่โปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2
ยินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
ไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนพร้อมสนับสนุนส่งเสริมมุ่งเน้นพัฒนาตำบลบ้านเลื่อมของเราให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนโปรดเลือกนายเมธาสุภวชิรานันท์เป็นนายกอบต.บ้านเลื่อมคนใหม่โปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2วันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
28 พฤศจิกายนนี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเลื่อมคนใหม่โปรดเลือกนายเมธาสุภวชิรานันท์โปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2
ทำดีขอให้ได้ดี ทำดีขอให้ได้ดี สุขีสุขีเจริญเจริ
นายเมธาสุภวชิรานันท์เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขอุดมการณ์แน่วแน่พร้อมเข้าแก้ไขปัญหาโปรดเลือกนายเมธาสุภวชิรานันท์เป็นนายกอบต.บ้านเลื่อมคนใหม่โปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2อุดมการณ์แน่วแน่พร้อมเข้าแก้ไขปัญหาพัฒนาตำบลบ้านเลื่อมของเราให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางพร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อ
ญ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
ประชาชนหัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเลื่อมโปรดเลือกนายเมธาสุภวชิรานันท์เป็นนายกอบต.บ้านเลื่อมคนใหม่โปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2โปร่งใสซื่อสัตย์มุ่งมั่นพัฒนาท้องถิ่นของเรา 28 พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญกินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ ขอให้เจริญเจริญ